สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวที่เรียกว่าใกล้ตัวคุณผู้ชมมากๆ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
เพราะว่าอยู่ในบ้าน เออใบให้อย่างนี้
อืม อะไรอ่ะ คนทำสวน
ไม่ใช่
คนใช้
ไม่ใช่
ลูกเล็กเด็กแดง
สุนัข ไม่ใช่
<laughs>
ของเล่นเด็ก
อ่า เป็นเรื่องของของเล่นเด็กนั่นเองนะคะ
เออคือเวลาเอาอยู่ในบ้านคุณนุ๊กนิกโอ้โห
อืม อืม กระจายไปหมดถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กๆนะ
บ้าน บ้านไหนมีเด็กนะ
เออ
ปกติของฉันคนเดียวก็รกอยู่แล้ว ยังจะแบบมีเด็กมาอีกแล้วมันเก็บไม่ได้เก็บปุ๊บมันเล่นอีก
<laughs> อืมนะคะ อืม ถูกต้อง
เก็บปุ๊บมันออกมาเล่นอีก
ประเด็นคือเล่นเสร็จปุ๊บ ไม่เก็บอีกดิ เอ
โอ้ยเต็มไป้หมดเลย
ยเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะของเล่นค่ะ
เออ
เขาบอกว่ามีหลากหลายประเภท มีหลากหลายชนิดหลายรูปทรงหลายขนาดนะคะ
และสวยๆด้วยเนี้ยเด็กๆนะแบบน่าอิจฉามาก
<laughs> เออ นะคะ ก็เด็กค่ะมักจะมีวิธีการเล่นในแบบของตัวเองนะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ในการเล่นของเล่นจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นกระบวนการที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นการกระตุ้นนะคะ
อืม
พัฒนาการของเด็กทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะส่วนรวมถึงอารมณ์ด้วยนะคะ
ใช่สิ เวลาเราหยิบของเล่นอะไรเงี้ย เด็กๆเขาก็จะแบบมีการใช้กล้ามเนื้อ
เขาก็คิดว่าเขาจะชอบอันไหนด้วยยังไงใช่ไหมอืม
อ่ามีการใช้กล้ามเนื้อด้วย มีการแบบเคยขาย เคยคุยกับเพื่อนเพื่อนเป็นคนขายของเล่น
อืม อืม อืม
เออ ตอนแรกเราบอกว่านี่แกขายของมอมเมา
และ เออ
นึกออกไหมเออเราบอกไม่ใช่เลยนะ
เออ เออ อือฮะ
คือเด็กเนี่ยเขาจะแบบเวลาเขามองของเนี่ยเขาก็จะโฟกัสคุณผู้ชมโฟกัสคือเขาก็จะแบบกะระยะได้
อืม อืม อืม
เขาก็จะเล็งได้ เขาจะเรียนรู้ละ
อืมก็เริ่มกะระยะว่าควรจะไปแค่ไหน
หยิบ ยื่นมือไป ต้อง ของชิ้นเท่านี้ต้องใช้แรงแค่ไหน
อืม
อะไรอย่างนี้ ต้องเดินอะไรยังไง อันไหนชอบสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ
อ่าใช่ค่ะอ่า อย่างที่คุณมดบอกเลยนะคะ กระบวนการเล่นเป็นกระบวนการที่กระตุ้นนะคะ ระบบประสาทนะคะ ทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัส
อืม
การมอง การได้ยินนะคะ การพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ
มัดเล็ก แล้วก็การประสานงานของกล้ามเนื้อต่างๆด้วยนะคะซึ่งมีวัตถุ
ค่ะ
มีวัตถุประสงค์นะคะ ในการกระตุ้นนะคะ ระบบประสาท แล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ค่ะ เขาบอกว่าการเล่นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นกระตุ้นระบบการได้ยินของการตอบสนองต่างๆของเด็กอีกด้วยนะคะเออ
อืม
นะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะ
เล่นคนเดียวก็ได้ใช่ไหม
พวกของเล่นเนี่ย เล่นคนเดียวก็ได้ เออ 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 กันไปนะ
ก็เล่นแบบเล่นของเล่นคนเดียว
นี่นี่บางเออ ก็เด็กบางคนก็มา อ่ะ มีหุ่นตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเอามาสู้กัน นี่ เล่นคนเดียว คุณเด็ก อย่าไปใส่ใจ เป็นเรื่องของเด็กนะ อย่านะ อ่ะกระบวนการ
มีมีพี่น้องสิ พาไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านสิ
ยังไม่มีเป็นลูกคนแรกเออ
ไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน
คนข้างบ้านก็ไม่มีลูกมีแต่อาม่าอะไรอย่างเงี้ย
แม่มาเล่นด้วย อย่าให้มันเล่นคนเดียว โตมาประหลาดนะ
อ่ะนะคะ กระบวนการนะคะ ของการเล่นของเล่นเนี่ยยังมีความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กในการฝึกแก้ปัญหา
อืม
แล้วก็การใช้เหตุผลต่างๆอืม
ใช่ แก้ปัญหาไอ้นี่แย่งของเล่นฉัน
<laughs>
ต่อย
ไม่ให้เล่น
แก้ปัญหากัน
การไว้ไม่ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ <laughs>
นี่ ต่อย ไม่มีเพื่อนเลย
เป็นใช่ไหมตอนเด็กเป็นใช่ไหมเออนะน่ากลัวจังเลยผู้หญิงคนนี้
โอ้ยเป็น เด็กจะเรียนมันจะได้รู้จักแบ่งปันนะจริงๆเด็กๆอ่า
เออ ให้แบ่งปันเถอะอย่าไปตีกันเลย
ให้ ให้พี่เล่นก่อนสองวันเดี๋ยวน้องก็มาเล่นวันที่สาม
เออ พี่ต้องให้น้องเล่นก่อนไหมอ่ะเออ
เอาเหรอ อะไรวะ
นะคะอ่ะแต่เขาบอกว่าของเล่นค่ะที่พบเห็นอยู่ในปัจจุบันนะคะก็มีอันตรายแอบแฝงอยู่มากเลยนะคะ
อืม
แต่ละรายนะคะก็มีเด็กที่บาดเจ็บนะคะที่ต้องมาตรวจรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย เจ็ดหมื่นสองพัน รายค่ะ
หืมแต่ละปีเนี่ยนะ
ซึ่ง ถูกต้อง
โอ้โห
นี่นับเฉพาะคนที่มาโรงพยาบาลนะคนที่เกิดอุบัติเหตุที่บ้านแล้วไม่มาโรงพยาบาลรักษากันเองก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เออแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะบางอันมันแบบมันแหลมหรือมันมีมุม
เออ อืมนะคะ
บางทีเด็กเขาไม่ทันระวังไม่เหมือนเราเนาะเออ
อือฮึเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของ เจ็ดหมื่นสองพัน รายเนี่ยมาจากเครื่องเล่นต่างๆในสนามเด็กเล่นนะคะซึ่งมักจะไม่มีความปลอดภัยเช่นการติดตั้งยึดรากฐานไม่มั่นคง
อ๋อ โอ้ยเอ้ยเคยเห็นข่าวมันล้มทับใช่
ล้มมาทับเด็กอะไรอย่างนี้
สไลเดอร์เด็กๆที่เป็นสังกะสีอะฉันชอบเล่นมากเลยแล้วก็ไม่มีใครเตือนเลยแล้วมันร้อน
อืม วืบเออ อ๋อ
พองนะ
ไม่แล้วบางทีมันมันอ้าออกมานะมันบาด
โอ้ยตายนี่โรงเรียนอะไรอะ
<laughs>
<laughs> ฉันไม่อ่ะแต่ว่ามันร้อนอะไม่มีใครเตือนเลยจริงๆ
นะคะหรือว่าพื้นสนามนะคะไม่ดูดซับแรงกระแทกนะคะแถมมีก้อนกรวดต่างๆเกลื่อนไปหมดหรือว่าสนามเด็กเล่นบางที่ก็แบบวางของเล่นแบบชิดๆกันไงเด็กวิ่งเล่นก็วิ่งชนกันบ้างชนของเล่นเออ
อืม ไม่ทันคิด แค่คิดว่าอยากมีเครื่องเล่นเยอะๆแต่ไม่ได้คิด
อืม ไม่คิดว่ามีพื้นที่เยอะไหม
เยอะอืม
<laughs> นะคะซึ่งจากการสำรวจนะคะของศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและก็ป้องกันการบาดเจ็บในเด็กนะคะคณะแพทยศาสตร์นะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะพบว่าในประเทศไทยค่ะมีเครื่องเล่นที่ไม่ปลอดภัยกว่า
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ทั้งหมดจ้าเครื่องเล่นทั้งหมดในประเทศไทยไม่ปลอดภัยจ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะคะนะคะของเล่นที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีส่วนเล็กกว่า สามจุดสองคูณหกเซนติเมตร
เออ
สามจุดสอง ประมาณนี้นะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน
เล็กนะ
เล็กมากคือเด็กเล็กๆเนี่ยเขานำเข้าปากไงเออเพราะเด็กก็ไม่รู้ไงว่าแบบเห็นอะไรก็เอาเข้าปากไปหมด
เออ สำลักนะตุ๊กตุ่นตุ๊กตาพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาบอกว่าโดยเฉพาะนะคะตุ๊กตาหุ่นฮีโร่ให้ระวังส่วนหัวหลุดออกมา
กัดเหรอขาดเลยกลืน
เอาเข้าปาก
อยากเป็นอุลตร้าแมนเงี้ยเหรอ
กินเข้าไปอยู่จะได้เป็นอุลตร้าแมนอะไรอย่างงี้นะคะต้องระวังนะติดหลอดลมจนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ
เฮ้ยแต่ทำเป็นขำนะทำจริงนะ
เออจริงเด็กส่วนใหญ่เขาก็ไม่รู้เรื่องไงคุณนะน่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมอะรวมถึงของเล่นที่มีสายยาวกว่า ยี่สิบสอง เมตรเช่นพวกโทรศัพท์
เอามารัดคอ
เออสายกีตาร์
<laughs>
แบบเด็กก็เล่นไปไงซึ่ง
เดี๋ยวนะ
ในอำนาจเราก็ไม่รู้
พ่อแม่อยู่ไหน
พ่อแม่
ตอนที่เล่นอยู่อะ
แม่ทำกับข้าวอยู่พ่อไปตีกอล์ฟ
จั่วไพ่อยู่เหรอมาดูลูกเลยนะฮะ
นะคะรวมถึงของเล่นที่เป็นแหลมๆคมๆนะคะเช่นรถเด็กเล่นที่ท้ายแหลมๆลูกข่างอะไรอย่างเงี้ย
เอออันเนี้ยอันเนี้ยน่ากลัว เพราะว่าบางทีไม่ไม่ได้ตั้งใจอีกอันนึงที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมคุณนุกนิกมันไม่แหลมมันไม่คมมันเป็นพวกปืน
อืม อืม อะไร อืม
ที่ที่แบบมันนิ่ม
ปืนอัดลมใช่ไหม
คือเขาคิดมาแล้วว่ามันนิ่ม
อืมอืมอืม
มันไม่เป็นอันตรายแต่ประเด็นคือมันยิงเข้าตา
เอออืม
นึกออกปะ
ถูกต้อง
คือโดนแขนไม่เป็นไรเข้าตาตาบอดเงี้ย
อืม
มันไม่ได้อ่ะ
ใช่นะคะรวมถึงของเล่นที่ติดไฟง่ายนะคะเช่นเอามาสวมเป็นหมายถึงพวกชุดต่างๆไงชุดชุดเด็กๆชุดอุลตร้าแมนชุดนั่นนู่นนี่อะไรอย่างงี้
ใคร <laughs> แล้วไฟมาจากไหนคุยกันก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดการเสียดสีจากผ้า
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล
ผ้าแบบว่าผ้าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเสียดสีแล้วก็เกิดไฟลุก้ขึ้นนะคะอ่ะแล้วก็เป็นของเล่นที่เสียงดังๆนะคะอย่างเช่นอาจจะดังเกินกว่าความปลอดภัยของเด็กนะคะนั่นคือหนึ่งร้อยสิบเดซิเบลนั่นเองนะคะ
ว อื
เอ่อแล้วก็เป็นการดังต่อเนื่องด้วยนะคะเรื่องนี้ต้องพึงระวังให้มาก
ม ฉันรู้แล้วอะไร อีปืนเลเซอร์ที่กดแล้วมีไฟขึ้นแล้วดังอะ
ตะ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 อย่างเงี้ยเหรอ
ตีนะมากดใกล้ๆอะรำคาญเหลือเกิน
อุ้ย <laughs> ตอนเด็กไม่ชอบเหรอยิงปืนตะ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 
ไม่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 มันต้องยิงแค่นิดเดียวดิจะมายิงแบบเปี้ยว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 แล้วแบบให้ฉันแกล้งตายอยู่ได้ เข้าใจปะมันเป็นของปลอมหนวกหูด้วย
นี่เล่นกับเด็กด้วยเหรอ
เล่นกับเด็ก
โอ้ยน่าเหลือเชื่อมากเลยอะ
เด็กเดินมาดึงตายดิไม่ตายของปลอมแกล้งทำลายจินตนาการ
แย่ นิสัยไม่ดีเลยผู้หญิงคนนี้นะคะอ่ะสุดท้ายเป็นเรื่องของของเล่นที่เป็นเคลื่อนที่เร็วเช่นรถไถรถจักรยานรถจักรยานเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออนะดูแบบออกมาไม่เหมาะสมหรือว่าแบบเล่นแล้วก็พ่อแม่ไม่ดู
อีพวกมีล้อใช่ไหม คืองี้ไอ้พวกมีล้อเนี่ยมันมีสองขนาดคุณผู้ชมเล็กกับใหญ่
อืม อืม
เล็กเนี่ยเหยียบลื่นหัวแตกดิฉันเจอมาละคุณ วางเหยียบ
เป็นแบบ
เล่นคนเดียวอืมเล่นคนเดียวทำคนเดียวแตกคนเดียวเปี้ยงแตกร้องไห้อันนี้คืออันเล็กๆอันใหญ่ๆคือบางคนก็ซื้อแบบบางทีมันก็เล่นกันมาหลายรุ่นอะล้อหลุด
ล้อรถเล่นรถถังอะไรอย่างเงี้ย เออ อันเล็กๆเขา เขา
นึกออกมา
เขาบอกรวมถึงอันนี้ด้วยนะที่แบบ
อ่ะ
ที่ช่วยเดินนะที่ช่วยเด็กเดินน่ะนึกออกไหมเขาไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนแบบเหมือนรถเข็นเด็ก
รถเข็นหักเดินอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กสวมเด็กลงไปเออ
ที่ใส่ลงไปในรูใช่ไหมแล้วก็เด็กเดิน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 ลงบันไดจ้า
กุ๊ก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 
พ่อแม่ไปไหน
นี่เราเป็นพูดเรื่องหัวเราะกันบ้างนะอ่ะมันอันตรายนะคุณผู้ชมนะยังไงก็แบบดูแลบุตรหลานลูกหลานของท่านให้ดีนะมันเป็นเรื่องน่ากลัวเหมือนกันในเรื่องของของเล่นนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวเด็กมากๆเลยเพราะว่าเด็กอ่ะชอบอยู่แล้วแหละเออนะแต่ยังไงต้องเลือกที่แบบ
ไปไหน น่ากลัว
ทำมาจากวัสดุที่ดีหรือว่าอะไรที่ดูดีนิดนึง
เออ แล้วก็อาจจะดูแลน้องๆในเรื่องที่บางทีมันไม่ใช่ของเล่นน่ะแต่เด็กเขาไม่รู้
อืม อ
อืมืเช่นตอนเด็กๆแถวบ้านรวมแก๊งกันเล่นอะไรรู้ป่ะ
ม อะไร
หนังสือพิมพ์จุดไฟ
น่ากลัวจังเลย
<laughs> เนี่ย
นั่นไงเอาไฟมาจากไหนบอกมาสิเอาไฟมาจากไหนเนี่ย
บ้านเพื่อนเป็นร้านโชห่วย
อ๋อ
ขโมยไฟแช็กมา จริงๆเอาอย่างเงี้ยคือเด็กถามว่าตอนนั้นน่ะรู้ไหมว่าอันตรายไม่รู้จริงๆ
อืม อืม
คือต้องมีคนมามาตีอ่ะ
ต้องมาคอยบอกคอยสั่งสอน
ใช่ แล้วก็บอกว่าแบบเอ้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้นะเออ
เออถามว่าเอาพ่อแม่ไปไหนตอนบอกพ่อบอกจะเอามาปั่นจักรยาน
เออ นั่นไง
ขี่จักรยานหน้าปากซอยนะเปี้ยงจุดไฟอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้อ่ะต้องระวังให้ดี
เออ นะคะ คุณผู้ชมก็ระวังบุตรหลานของท่านให้ดีนะ
ค่ะ
อย่าอยู่ใกล้ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่
ห้ามห้ามไม่ได้ไม่ได้
นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆค่ะ จากหนังสือพิมพ์ Daily News นะคะ วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ